สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาต่อกันนะคะ แต่วันนี้ จะอาจจะวุ่นวายนิดนึง อาจจะมีการเสียงกลิ่งประตูดังขึ้น หรือเสียงคนพูด หรือเสียงคนเดิน เพราะว่า เอ่อ เรียกช่างเขามาเปลี่ยนอ่างในห้องน้ำนะคะ ก็อาจจะมีการ เอ่อ เดินไปเดินมาเสียงดังข้างนอกเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่จะพยายามทำให้เห็นว่า <laughs> ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ การออกกำลังกายของเราก็ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่ปัญหาของ <laughs> ของตัวเราเองนะคะ ก็หาที่แอบแอบเอา แล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้นะคะ อันนี้นะคะเหงื่อ เมื่อกี้นี่ไปวิ่งมาแล้วนะคะ เห็นเหงื่อไหมเอ่ย เนาะ นี่แหละค่ะ ไปวิ่งมาแล้ว ก็ประมาณเหมือนเดิมนะคะ สามถึงสี่ กิโล สามโลครึ่ง สี่โลประมาณนี้นะคะ แต่การวิ่งของตัวเองไม่ใช่เป็นการวิ่งไวนะคะ แต่ว่าจะเป็นการวิ่งที่ ก้าวแบบ ช้าๆนะคะ มันจะ เอ่อ คือทด คือชอบ คือสร้างความอึดให้กับร่างกายของเรานะคะ การวิ่งของตัวเองไม่ได้วิ่งไวแบบอย่างเงี้ยไม่ใช่ คือแบบเหยาะๆไปช้าๆ แต่ว่ามันเป็นการต่อเนื่องประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ มันเป็นการสร้างความอึดให้กับร่างกายของเรา เป็นการสร้างความต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ได้เหงื่อมาอย่างนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาไม่เยอะนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ เอ่อ เมื่อกี้ไหว้ท่าพระอาทิตย์ไปแล้วนะคะ อย่างละห้ารอบทำเองไปแล้วนะคะ พวกเราก็ไปเลือกดูเอานะ ไปเลือกทำตามเอาเนาะ กลับไปกลับไปดู อี พี เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาถึงถึงห้าแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คือ มีเพื่อนๆบางคนที่เขาลดน้ำหนักกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เอ่อ แล้วตอนนี้มันก็จะมีบาง บางจุดที่เราอยากจะเพิ่ม หรือว่าอยากจะลดนะคะ ก็คือเช่น อย่างสมมุติตัวเองใช่ไหมคะ เป็นคนที่เอวหนา คือเอวไม่มี สะโพก ก้นไม่มี ต้นขาจะใหญ่ นะคะ แต่ว่าช่วงไหล่ตรงเนี้ย เอ่อ เราคิดว่าเราโอเค พอมันลดปุ๊บทุกอย่างมันก็ลดไปหมดนะคะ แล้วก็ เอ่อ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น การที่จะลดน้ำหนักเนี่ย คือบอกไปหลายๆรอบก็คือว่ามันต้อง ลด ไม่ใช่อดนะคะ ให้ใช้คำว่าลด ลดอาหารเนาะ ลดของที่มันเป็นเกินสำหรับร่างกายของเรา เพราะพอเรากินของที่มันเกินเข้าไปเนี่ย มันก็จะเข้าไปสะสมในส่วนต่างๆในร่างกายของเรา พอเราลดของจำนวนนั้นๆ หรือว่าจำนวนเกินมากขึ้น ร่างกายของเรามันเกิดการช็อกหรือว่าตกใจ มันก็เลยเฮ้ย เดี๋ยวฉันจะอด ฉันก็เลยต้องไปเอาส่วนที่ มันเก็บสะสมของในในส่วนเกินของเราไว้เนี่ยอย่างเช่นต้นแขนต้นขาอย่างเงี้ยเอาดึงออกมาใช้นะคะหลักการง่ายๆก็คือว่าเราต้อง เอ่อลดอาหารที่เป็นของแย่ๆหรือว่ากินเกินไปอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ว่าให้อดนะคะการ ลดน้ำหนักที่จะให้ตัวเองคงเอาไว้เสมอ ก็คือการห้ามอดนะคะถ้าอดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการทรมานแล้วมันจะไม่สนุกเพราะการทำแบบนี้จะไม่มีการเกิด yoyo effect เกิดขึ้นใดๆเพราะเราไม่ได้ใช้สารเสริมหรือว่ายาอะไรต่างๆนานานะคะ เราแค่เพิ่มสิ่งที่ดีแล้วก็ลดสิ่งที่แย่ออกแค่นั้นเอง นะคะแล้วเมื่อเช้าก็โพสต์ไปเกี่ยวกับการขับของเสียออกจากร่างกายก็คือไปอ่านเอาเนาะอันนี้ก็คือเรื่องของการขับถ่ายมันก็เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับการขับของเสียออกจากร่างกายการออกกำลังกายเบาๆถ้ามันมีเหงื่อออกมาร่างกายของเรามันก็ขับอันนี้คือร่างกายของเราขับของเสียออกมานะคะพอร่างกายขับของเสียออกมาเนี่ยผิวพรรณของเราเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้น เอ่อเนี่ยเห็นปะเสียงดังแล้วขอสักครู่นะคะ
Stop. Waschlappen von Coco.
You can easy ค่ะ Easy. I not like. What do you want? You wanna help you? Hello.
Hallo.
เนี่ยเห็นปะ มันก็จะมีเรื่องราวออกมานะคะ คือชีวิตของเราก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะ การออกกำลังกายของเราก็ต้องดำเนินต่อไปใช่ไหมงานเราก็ต้องทำเนาะ เพราะเงินเราก็อยากได้ใช่ปะ เออ ชีวิตมันยังต้องเดินต่อไป เราก็ต้องเดินต่อไปเนาะ อ่ะ งั้นนะ ก็คือการขับของเสียออกจากร่างกายของเราเนี่ย พอร่างกายของเราอ่ะขับของเสียออกต่างๆ เอ่อ อย่างสมมติว่าผิวหนังนะคะ มันก็จะช่วยให้ผิวพรรณของเราดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็การที่ จะบำรุงครีมอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ง่ายกับผิวของเราแหละ นะคะ เพราะว่าครีมเนี่ย ถ้าผิวของเราเนี่ยไม่ดีเนี่ยถึงให้ใช้ครีมโคตรแพงขนาดไหนเข้าไปนะคะ มันก็จะไม่เกิดเห็นผลใดๆ มันต้องมีการช่วยหลายๆทางนะคะ แล้วก็รูขุมขนของเราลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ ของขับของเสียออกไม่ดีเนี่ยรูขุมขนเราจะกว้างนะคะแล้วมันก็เกิดเจอเกิดสิวเกิดฝ้าเกิด อะไรต่อมีอะไรขึ้นมาเนาะผิวพรรณมันก็จะไม่ค่อยแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะจะไม่ค่อย smooth อ่ะ ลื่นๆนะนะลองไปสังเกตดูเอานะคะอ่างั้นวันนี้ไอ ตัวเองนะบอกไปแล้วเนาะว่าร่างกายของเราก็คือเอวหนา สะโพกไม่ค่อยมีก้นคือเราอยากให้ก้นกระชับแล้วก็มีกล้ามเนื้อก้นนิดนึงแล้วก็ต้นขาจะใหญ่เพราะฉะนั้นพอพวกเราเนี่ย ออกกำลังกายมาได้สัก สักพักหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการที่จะเสริมนะคะก็คือเราก็ต้องมาเน้นในส่วนที่เราต้องการเช่น เราอยากมีกล้ามเนื้อหน้าท้องเราก็ต้องมาเล่นหน้าท้องนะคะแต่กล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยส่วนที่ยากที่สุดสำหรับการออกกำลังกายให้มันเห็นชัดเจนก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยมันจะมีทั้งไขมันนะคะแล้วก็ผิวหลายชั้นเลยเนาะ ผิวชั้นนอกผิวชั้นในอันนี้ตัวยุ่งนะคะ ตัวยุ่งมาแล้วโคโค่สวัสดีค่ะ อ่ะนะแล้วตอนนี้การที่เราอ่ะจะสร้างกล้ามเนื้อให้มันเห็นทุกคนมีซิกแพคนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีชั้นไขมันที่หนาเกินไปมันเลยทำให้เราไม่เห็นกล้ามเนื้อซิกแพคของทุกคน นะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆลดไปนะคะแล้วก็ เสริมสร้างการแข็งแรงของกล้ามเนื้อการใช้งานของกล้ามเนื้อตรงนั้นบ่อยๆ นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการท่าแพงท่าวิดพื้นเอ่ยหรือท่าซิทอัพนะคะ มันจะช่วยเรื่องของการที่จะ สร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะคะหรือถ้าใครอยากจะมีร่องสิบเอ็ดเราก็หาท่าร่องสิบเอ็ดเอาทำเนาะที่ผู้หญิงเขาอยากมีร่องสวยๆนะคะร่องสิบเอ็ดก็ทำไปนะคะแล้วก็เพิ่มอาหารดีๆนะคะ สารปรุงแต่งของร่างกายอย่างเช่นสารเสริมต่างๆเนี่ยคือเราสามารถที่จะหาเลือกกินได้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกก็ มัน มันเสริมมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าเราอ่ะตัวเราก็ต้องเสริมแบบธรรมชาติเข้าไปด้วยนะคะเพราะอันนั้นอย่างไงมันก็คือเคมี อะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาจากโรงงานมันก็คือเคมีทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเสริม เพิ่มให้มัน balance เราอาจจะกินสารเสริมไปเราก็เพิ่มผักผลไม้เพิ่มอาหารดีๆเข้าไปนะคะนี่แหละก็เอาไม่ต้องเยอะนะคะอยู่ในความ balance อยู่ในความพอดีมันก็จะ ทำได้ในระยะยาวนะคะมันไม่จะไม่เกิดผลเสีย ทุกอย่างที่กินเข้าไปเยอะเนี่ยมันเกินไปนะคะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่สะสมนะคะ อ้าวงั้นวันนี้ตัวเองนะคะต้องการที่จะ firm เอวให้มันเล็กลงนะคะแล้วก็ ต้นขาตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเซลลูไลท์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายไปเยอะมาก จากการที่เราออกกำลังกายแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็สะโพกของเราก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็เลยจะพา วันนี้เอาไม่ต้องช่วงนี้หรอกมันมันต้องเล่นวนๆไปนะคะ วนๆไปเลย เพราะว่าถ้าไหว้พระอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อทั้งหมดนะคะ แขน กล้ามเนื้อแขนทั้งหมดของเรานะคะ แล้วก็ช่วงลำตัวทุกอย่าง แล้วก็พอยืดหยุ่นนะคะ อันนี้สมควรที่จะทำ เพราะว่าเป็นการ push up ท่าแพงบ่อยๆเนาะ เราก็ทำสักสิบครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเสริมเอาท่า ถ้าเราจะต้องการที่จะเอว เราก็มาหาท่าบิดเอวเอา หรือถ้าเราต้องการที่จะเสริมเรื่องท่าสะโพกกลม เราก็หาท่าสะโพกกลมไป แต่พยายามทำให้มันวนๆไปนะคะ ไม่ใช่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ทำให้มันวนๆไป ใช้ความสม่ำเสมอ พอพวกเราใช้ความสม่ำเสมอเนี่ย มันจะมีผลออกมา อย่าหวังผลว่าเฮ้ยฉันทำไปแค่เดือนเดียว มันเห็นผลมันไม่ได้หรอกค่ะ ลองกลับลองเข้าไปดูใน Instagram หรือว่า Facebook ของคนที่ออกกำลังกายหลายๆคนนะคะ คือเขาต้องใช้ระยะเวลามาหลายปีมากๆนะคะ มันต้องใช้คือ ทุก วันน่ะเราต้องเราต้องดูแลตัวเอง ตัวเองจะมีกฎอยู่หนึ่งข้อ คือถ้าตัวเองน้ำหนักเยอะ จะไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลย จะพยายามลดให้มันกลับเข้ามาที่เดิมนะคะ นี่แหละก็มันยังคงเอาไว้ แต่ถ้าพวกเราเอ่อซื้อเสื้อผ้าใหม่ตอนที่เราเอ่อน้ำหนักเพิ่มเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็เป็นการที่ เอ่อ ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จก็คือคุณห้ามซื้อเสื้อผ้าตอนที่คุณอ้วนนะ ห้ามซื้อกางเกงเลย ห้ามซื้อกางเกงใหม่เลย ห้ามซื้อเสื้อผ้าใหม่เลย ใช้ไปเลยของเก่า แต่พยายามเอาให้มันลดลงนะคะ อ่ะวันนี้คุยกันมา สิบเอ็ด นาทีแล้วนะคะ จะมาเอ่อ เรามาเริ่มทำกันเนาะ เดี๋ยวขอดื่มน้ำเนาะ ประเทศเยอรมันตอนนี้นะคะ อากาศที่นี่ก็ไม่ค่อยดีนะ มันฝนตกบ่อยอะค่ะ อืม อ่ะ เราจะมาเริ่มท่าแพลงกันก่อน เอาอย่างนี้วันนี้ท่าแพลงนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเก้าอี้หรือมีโซฟาเนี่ย เรา เอาขาพาดตรงนั้นเลยแล้วกันเนาะ โอเค เราจะอยู่ท่านี้กันเนาะ อย่างนี้นะคะ ถ้าใครไหวเนาะ เราจะเริ่มนะคะ ยี่สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า เขมวหน้าท้องนะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ พักครึ่งนาทีนะคะ โคโค่นางจะ complain นิดนึงว่าแกเอาเท้ามาโดนฉันทำไมอะ Alles gut นะโคโค่ โอเค เราจะทำกันอีก ยี่สิบ ครั้งนะคะ เหมือนเดิมนะ เอาขาขึ้นนะคะ เราจะเอาเข่ามาชิดข้อศอกนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกข้าง สิบ ครั้งนะคะ ท่านี้นะคะจะเป็นช่วยแต่ร่อง สิบเอ็ด นะ แล้วก็หน้าท้องด้วย คือพยายามเกร็งหน้าท้องแล้วก็ยกฝีเย็บตลอดเวลานะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักค่ะ เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ ม้วนไหล่นะคะ
Mhm. Ja, das Problem ist jetzt, ähm, die Oberteile haben sich geändert.
เราจะเปลี่ยนท่ากันนะคะ
An dieser Welle ist ein Samen dran. Die neuen sind nicht mehr
เราต้องการที่จะ
Samen, da ist schon ein Stück Zentimeter noch dazwischen.
เอ่อมีเอวใช่ไหมคะ คือถ้าพวกเราเนี่ย มีกำลังซื้อ หรือว่าทำมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ เสียงจะดังหน่อยนะ มีการพูดคุยเกิดขึ้น เอ่อ ให้เราเนี่ย ซื้อดัมเบลหรือว่าถ้ามีขวดน้ำก็ได้นะคะ ขวดน้ำหนึ่งลิตรครึ่งที่บ้านเราเนาะ ปิดประตู ขวดน้ำหนึ่งลิตรครึ่งบ้านเราก็ได้นะคะ หรือหินอะไรก็ได้ที่อิฐบล็อกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีนะ พยายามเอามาเนาะ เราก็จะอยู่ท่านี้นะคะ นั่งนะคะ แล้วก็ ท่านี้เห็นกว่าเนาะ ยืดกระดูกหน้าอกนะคะ ยกขึ้นนะคะ ไหล่รีแลกซ์เนาะ <coughs> มันเป็นแกนการแค่ ย้ายทางนี้ทางนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะ ให้ช่วงลำตัวล่างของเราเนี่ยยึดติดกับพื้นไว้ แต่เราจะบิดแค่ เอาร่างกายของเราแบ่งเป็นสามส่วนนะคะหัวจรด หัวถึงกระดูกหน้าอกตรงนี้หนึ่งส่วนส่วนที่หนึ่งนะส่วนที่สองก็คือใต้กระดูกหน้าอกจนถึงช่วงสะโพกของเราในส่วนที่สองเนาะ แล้วก็ส่วนที่สามนี่ก็คือเท้าเอ่อขาเราไปจนถึงเท้านะให้เอาส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองบิด เท่าที่เราจะทำได้แต่ส่วนที่สามให้ยืดติดกับพื้นเอาไว้นะคะเกร็งหน้าท้องยกฝีเย็บ เราจะทำกันแบบยาวๆนะรัวๆสัก สี่สิบแล้วกันเนาะ หนึ่งอ่ะก่อนไปเอนหลังไว้นิดนึงนะคะไม่งุ้มไหล่ไม่งุ้มอย่างนี้นะคะให้ยืดไว้นะคะ อ่ะเริ่มค่ะหนึ่ง สองเกร็งหน้าท้องนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่เราทำสองเซตเลยนะ หก เจ็ด หลังเราเอนนิดนึงนะคะเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โอเค เราจะทำแบบนี้นะ เอ่อปกติเนี่ยถ้าทำได้สักเอ่อ เอ่อเซตละยี่สิบสามเซตเลยก็ได้อะเอองั้นเอาอีกเซตหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับกลับมาทำท่า ที่เอาขาพาด โซฟาอีกอย่างละสองเซตเนาะโอเคเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โอเค เราจะทำท่าเอาขาพาดโซฟาอีก อย่างละสองเซตนะคะ เริ่มเหนื่อยนะคะ เอามือวางนะ เอาขาพาดค่ะ เริ่มหนึ่ง สองเขมวหน้าท้องนะคะสาม สี่ ห้าบิดนะคะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ พักครึ่ง มันจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของเรานะ คือร่างกายของเราเนี่ยมัน มันเราจะรู้เองว่ามันจะอึดได้นานมากนะคะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องเร่ง ขอให้เราเริ่มทำเถอะแล้วมันจะเห็นผลนะคะ ของพวกนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ยาวิเศษอะไรที่ไปซื้อแล้วได้เลยนะ อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างวินัยแล้วมันจะมานะคะ แล้วผลลัพธ์ของมันจะออกมานะคะ โอเค อีกรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบว้า อเลสกู โคโค่นางมองหน้าว่าสงสัยอีแม่มึงเป็นอะไรเนี่ย Alles gut นะ มาม่าออกเอ็กซ์ไซส์เลยนะ นางสงสัยแล้วมันจะเสียงดังไปเพื่อ จะเหนื่อยไปเพื่อ ชวนลูกสาวให้มาออกกำลังกายด้วย นางบอกว่า ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเหนื่อยดู เออ นางตอบมาแค่นี้บอกไปไปวิ่งกับแม่ไหมเจ็ดโมงเช้าไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเหนื่อยแม่ เออก็ช่างเป็นคำตอบที่ true ก็คือตรงมากนะคะ เริ่มนะคะ เราจะสลับเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งหน้าท้องนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อีกหนึ่งเซตนะ ชีวิตไม่มีอะไรง่ายนะคะ แล้วอย่าบ่นด้วยว่าไม่มีเวลานะคะ ทุกคนมีเวลานะ จัดสรรมานะคะ จัดสรรมาเลย จัดสรรให้ดีนะคะ เวลาทุกคน มีแน่นอน สิบหรือห้านาทีก็อย่างใดอย่างดีนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม อ่ะเดี๋ยวก่อน พยายามเนี่ยให้หัวไหล่นะ ให้มันเป็นเส้นตรงกับข้อมือของเราแต่ไม่ใช่ยื่นไปเกินนะคะยื่นเกินเงี้ยมันจะทำให้เราแบบ มันเจ็บไง มันรับน้ำหนักนะ อันนี้เราต้องการให้รับน้ำหนักให้มันอยู่ลักษณะนี้นะคะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ พอแล้วเนาะ เดี๋ยวเหนื่อย โอเค งั้นขออีกท่าหนึ่งแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆละ โอเคนะ ขอ สามสิบเลยแล้วกัน โอเคป่ะ ไหนๆก็ใจจะขาดแล้วใช่ไหมคะ เราต้องทำให้สุด เอนหลังไปสี่สิบห้าองศานะคะเก่งหน้าท้องยกฝีเย็บ ยกขาของเราขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อีกสิบค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยฉันจะตาย โอเค งั้นวันนี้ หอบนะคะ เหนื่อย งั้นวันนี้นะคะก็ จบไปแค่นี้นะคะเพราะเดี๋ยวต้องทำงานตอนเย็นนะคะ ทำไมถึงต้องจบเราบอกว่าทำงานตอนเย็นคือ เราเป็นแม่บ้านเราเป็น เรามีงานต้องทำนะเจ้าของกิจการแล้วก็ โยคะตอนเย็นนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องแบ่งเวลาไง ทำกับข้าวเนาะ แล้วก็คนเขามาทำความเนี่ย เข้ามาเขาก็มากับรองเท้าอะไรเงี้ยปกติเราเข้าบ้านเราถอดรองเท้าใช่ไหมฝรั่งเขาจะไม่ถอดใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องถูบ้านทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโทรเช็คที่ร้านนิดๆหน่อยๆก็จบ หลังจากนั้นก็เตรียมตัวไปทำงานกลางคืนเนาะ โอเคงั้นวันนี้ ดูแล เรื่องการขับถ่ายด้วยนะคะ กินอาหารดีๆเข้าไป ผลลัพธ์จะมาอยู่กับพวกเรานะคะ ใช้ระยะเวลา เอ่อมันไม่นานที่จะเห็นผลนะคะ มันจะเห็นผลได้เลยอะ แบบแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยเราจะเห็นของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในร่างกายของเราอะ แล้วพอหลังจากนั้นอะมันก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆ มีน้องคนหนึ่งหนึ่งนะคะเนี่ยในเพจเนี่ยที่โชว์ไปบ่อยๆ ก็คือเขาไม่เคยลดความอ้วนมาเลยในชีวิตนี้ นางก็จะบอกว่านางกระดูกใหญ่ตลอดเวลากระทั่งที่เนื้อนางเยอะนะคะ เกิดมาตัวนิดเดียวแต่กลายมาเป็นใหญ่มาก ไม่เคยคิดจะลดน้ำหนัก จนวันหนึ่ง ช่วงระยะเวลาโควิด เราตั้งเพจนี้มา เราช่วยผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างพูดให้เขาลดความอ้วน จนวันนี้ผ่านนะระยะเวลามาสามเดือนกว่า แค่สามเดือนกว่า เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ เขารู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับเขาในชีวิตนี้ เพราะเขาไม่เคยมีความโมเมนต์รู้สึกนี้เลย อันนี้นะคะมันเป็นความเอาชนะตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ มันเป็น step แรกที่เราเนี่ย จะพัฒนาตัวของเราไป อีก step หนึ่ง เราไม่จำต้องไป เปรียบเทียบว่าใครยังไงอะไรเงี้ย คือเราไม่ได้ อันนี้คือหมายถึงว่าการเอาชนะตัวเองนะคะ ให้มันเป็น step ตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วก็ก้าวไปอย่างช้าๆ พอถึงจุดเป้าหมายของเราปุ๊บ เราก็เปลี่ยนไปอีกจุดหนึ่งนะคะ แต่ต้องอยู่ในความพอดีนะคะ ฝั่งร่างกายของเรานะ ที่สำคัญคือฝั่งร่างกายของเรานะคะ การออกกำลังกายไม่ได้ยากเลย ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเลยนะคะ ขอให้สละเวลาสักวันละ ยี่สิบ นาทีขึ้นไป คุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ โอเค งั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย